เฮ้ย สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ผมได้ถอยรถบังคับวิทยุรุ่นใหม่ล่าสุดมาแล้วครับ Eachine อี เอ ที สิบสาม ครับ ฮ่าฮ่า Infinity ความสุดของรถคันนี้นะครับก็คือมันวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดถึง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงพระเจ้าช่วยด้วยอย่างนี้จะไม่ซื้อได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โหแค่วิ่งในขนาดนี้ผมก็รักแล้วครับแน่นอนครับผู้ใหญ่ใจดีที่มอบสิ่งนี้กับผมก็คือ Banggood นั่นเองครับเว็บไซต์ขายของออนไลน์ระดับโลกที่มีของเยอะแยะมากมายให้เพื่อนๆไปเลือกสรรกันนะครับอยากรู้เพิ่มเติมลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะจ๊ะมาดูที่รถของเราตัวนี้ดีกว่านะครับตัวนี้นะครับเป็นสัดส่วนขนาดหนึ่งต่อยี่สิบนะครับก็แปลว่าย่อมาก็แปลว่าย่อจากของจริงมา ยี่สิบ เท่าแหละพูดง่ายๆนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นครับวิ่งได้ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันถือว่าเร็วมากครับสำหรับรถบังคับวิทยุนะจริงๆรถธรรมดาทั่วไปถ้าราคาถูกๆเลยนะมันจะวิ่งอยู่ประมาณแบบแปด สิบ สิบห้าไม่เกินยี่สิบไปมากสุดยี่สิบเลยแต่นี้ได้ถึงยี่สิบห้านะถือว่าเยอะพอสมควรนะครับในราคาเท่านี้ครับตีครับพันกว่าบาทเท่านั้นครับมันจะมีตัวที่แรงกว่านี้ก็จริงครับแต่ราคาจะแพงขึ้นไปอีกครับอันนี้ราคาพันกว่าบาทได้ยี่สิบห้ากิโลเมตรชั่วโมงนี่โอเคเลยนะครับมาเรามาแกะกล่องกันดูก่อนเลยดีกว่านะครับแล้วเราก็ค่อยดูสเปคใหม่พร้อมๆกันกับระหว่างที่ดูของไปเลยนะจ๊ะมาดูกัน นี่นะครับตอนนี้ขั้นต้นเขาบอกว่าควรอายุแปดขวบขึ้นไปครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าเพราะอะไรครับลูกผมเล่นรถแบบนี้ตั้งแต่สี่ขวบอะครับเออผมก็งงเหมือนกันนะครับก็เลยได้มีปัญหานะก็คงอาจจะแบบบางทีจะมีชิ้นส่วนเล็กๆเช่นพวกน็อตอะไรพวกนี้เขาอาจจะกินได้นะคิดว่านะครับแต่ก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกครับผมว่าสี่ห้าขวบก็เล่นได้แล้วนะครับมาเปิดดูกันเอาเปิดด้านนี้เหรอ อันนี้ออกก็เปิดอย่างนี้ครับนี่เปิดมาปุ๊บเจอคู่มือก่อนเลยครับนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับพวกของเล่นที่เป็นแบบการบังคับวิทยุหรือว่ามีใส่ถ่านแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรพวกนี้ต้องมีคู่มือครับเราต้องอ่านคู่มือให้ดีก่อนนะครับอ่านอ่านโอเคจบครบรู้เรื่องครับ <laughs> อ่ามาดูของเลยดีกว่าครับปั๊บ นี่ครับเปิดดูที่ปุ้ง นี่ครับโอ้โห อย่างเฟี้ยวครับเป็นรถสีม่วงสวยงามเลยนะครับอ่าดูก่อนนะหนึ่งกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับอ่าก็แน่นอนครับรถบังคับวิทยุก็ต้องมีรถนะครับแล้วก็มีรีโมทบังคับนะครับแล้วก็จะเป็นพวกอ่าอันนี้สายชาร์จกับไขควงครับเขาก็มีให้สำหรับที่เราจะต้องอ่าใช่ครับนี่ด้านหลังเป็นการใส่ถ่านตรงนี้นะครับคือตรงนี้มันเป็นแบตเตอรี่เราสามารถเปิดออกมาแล้วก็ชาร์จแบตได้ครับชาร์จต่อกับไฟบ้านได้เลยนะครับและส่วนตรงนี้รีโมทบังคับนะครับเป็นแบตเตอรี่ สอง เอ สองก้อนนะนี่ที่นะครับเปิดมาหนึ่งกล่องครับมีรถรีโมทคู่มือและอุปกรณ์เสริมนะครับเยี่ยมอันดับแรกดูที่ตัวรถกันก่อนเลยนะครับก็ถ้าดูทรงก็น่าจะดูออกนะครับว่าเป็นรถวิบากใช่ไหมตรงนี้ผมบอกข้อมูลคร่าวๆก่อนละกันนะครับก็เป็นรถบังคับวิทยุความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับก็ใช้กับรีโมทเนี่ยแหละพูดง่ายๆนะครับใช้เวลาในการชาร์จ หกสิบ นาทีวิ่งได้ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับระยะควบคุมไกลถึง สามสิบ เมตรเลยครับนี่ไปไกลกว่า Wi-Fi อีก Wi-Fi ได้แค่ สิบ เมตร ตรงนี้วัสดุเป็น พี วี ซี นะครับรับแรงกระแทกได้เยอะมากๆครับโช้คเป็นระบบโช้คอัพซูเปอร์นะครับแถมเป็นอิสระกันทั้งสี่ล้อเลยนะครับแต่ว่าทุกล้อก็จะมีโช้คเป็นของตัวเองเนี่ยครับสี่ตัวเลยหนึ่ง สองก็ด้านหลังอีกสาม สี่เห็นไหมยางตรงนี้เป็นยาง ที พี อาร์ นะครับทนต่อการสึกหรอครับจะวิ่งบนพื้นปูนพื้นหญ้าพื้นทรายพื้นหินไม่มีปัญหาครับวิ่งไปได้ทุกที่ครับมันยืดหยุ่นสูงเห็นไหมเนี่ย ที พี อาร์ เห็นนะที่สำคัญคือมีกันชนให้ทั้งหน้าและหลังครับด้านหลังนี้มันสองจุดนะครับคือจุดล่างด้วยแล้วก็ด้านบนที่เป็นสปอยเลอร์ตรงนี้ด้วยนะครับก็จะช่วยกันชนได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ให้แบบเข้ามาเสียหายตรงตัวรถได้โดยตรงขนาดนั้นนะนี่ครับโอเคข้อมูลจำเพาะของเขาเป็นประมาณนี้นะครับทีนี้เรามาดูรอบตัวกันดีกว่าครับนี่ดูอ่าไอ้ตรงนี้มันมันยังไงเนี่ยทำไมมันเป็นแบบขุยๆอย่างเงี้ยเขาเก็บงานมาไม่เรียบหรือว่าไงครับหรือว่าอ๋อ ก็จะต้องลอกก่อนไหมอ๋อต้องลอกพลาสติกออกชั้นหนึ่งก่อนนี่อ๋อเขาทำคงแบบเคลือบมากันแบบเสียหายอะไรอย่างนี้นะครับโอ้ตกใจไอ้ผมนึกว่าแบบมางานไม่เรียบนะครับอีกว่าจะติแล้วนะครับเนี่ย <laughs> เอออ่าไม่ใช่ครับเขาแบบเหมือนว่าอะไรอ่ะห่อมากันเสียหายกันเป็นรอยก่อนอะไรประมาณนี้นะครับอ่านี่เยี่ยมเลยครับอ่าเป็นไงสวยครับเงาวิ้งแล้วตรงนี้มันน่าจะสามารถถอดฝาตรงนี้ออกมาดูได้นะครับเดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนก็ได้เนี่ยมันเป็นตัวที่แบบแค่ติดแค่นี้เราดึงถอดออกได้เลยครับ อ่านี่ครับเอ้าปิดเดี๋ยวมองไม่เห็นอีกครับว่าจะเปิดให้ดูพวกเครื่องพวกอะไรข้างในหน่อยครับอ่ามันติดอยู่ตรงนี้อ่าก็ไม่เป็นไรก็เป็นการบังคับวิทยุแหละง่ายๆนะครับก็ติดได้สวยงามคือตรงเนี้ยมันสามารถซื้อมาเปลี่ยนสีได้นะครับเผื่อเพื่อนไม่ชอบสีม่วงนะครับเป็นสีอื่นก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับหรือไม่ก็อยากพ่นสีทับไปเลยอะไรก็ได้นะครับตรงนี้ก็โอเคนะตรงนี้เป็นแค่พลาสติกบางๆธรรมดาไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ผมว่าอย่างเงี้ยเท่แล้วเหมือนรถแข่งดีนะครับใส่กลับไปก่อนเนาะทีนี้นะครับแรกนะครับคือเราต้องแกะแบตเตอรี่ตัวนี้ออกมาเพื่อชาร์จก่อนนะครับแล้วก็หาถ่าน สอง เอ สองก้อนมาใส่ที่ตัวรีโมทของเรานะครับจากนั้นเราก็พร้อมเล่นเลยนะครับมาเดี๋ยวผมขอเตรียมให้พร้อมแล้วเราไปเล่นกันครับ
Six and a half hours later.
อ่าตอนนี้ผมเตรียมเสร็จเรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดครับเปิดครับเปิดเครื่องทั้งรถทั้งรีโมทของเรานะครับไม่ใช่ว่าทำอะไรเสร็จปุ๊บไม่เปิดก็เล่นไม่ได้ดิใครมันจะบ้าไปลืมอย่างนั้นเลยนะครับยอมรับครับผมเคยครับทำเสร็จปุ๊บทำไมกดไม่ติดอ่อนหรือเปิดเครื่อง <laughs> อ่ะเปิดเปิดเครื่องครับปุ๊บจะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็ที่รถครับเราเปิดเครื่องปุ๊บไม่เห็นมีไฟบอกว่าติดอะไรเลยอะติดแล้วไหมอ่ะลองดูดิโอ้ติดแล้วโอ้ไม่ไม่มีไฟบอกเลยอ่ะงงอ่ะมาเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับนี่ดูความแรงครับ เหมือนสว่านเลยอ่ะ <laughs> โอเคในขั้นแรกตรงนี้คือที่มันแคบครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเรื่องการตอบสนองก่อนว่าแบบมัน delay แค่ไหนสมมติว่ากดปุ๊บมันใช้เวลา delay ไหมกว่ามันจะเริ่มเคลื่อนนะครับก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรโอเคไหมลองดูก่อนนะครับอ่ะตรงนี้นะผมลองดูนะครับถ้าผมกดปุ๊บมันจะ delay แค่ไหนลองดูนะครับ โอ้ยมีความหน่วงแค่นิดนึงครับแต่น้อยมากซึ่งมันเนี่ยมันเป็นปกติของพวกรถบังคับวิทยุอยู่แล้วครับมันคงไม่ได้แบบตอบสนองมือทันทีเลยนะครับเดี๋ยวดูนะครับเนี่ยผมเขากดครับ เห็นไหม นิดเดียวนิดเดียวมากๆครับไม่มีปัญหาเลยเกือบจะแบบเดียวทำจริงๆอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอเคนะอุ้ยถือว่าแรงอยู่นะนี่แบบโต๊ะผมสั้นมากเลยนะแค่นี้เองนะแบบดู เออใจเย็นเพื่อนใจเย็นอุ้ยเกือบตก มานี่ก็เฮ้ยโอเคโอเคแล้วก็เดี๋ยวลองดูแบบเลื่อนซ้ายขวาก่อนนะครับเนี่ย เนี่ยมันดีเลยนิดเดียวไม่มากกึบกึบกึบ โอเคตรงนี้มีปัญหาครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน้าหลังได้หมดครับหน้าหลังได้ที่ปัญหาฮู้ถือว่าแรงผมรู้สึกว่ามันแรงมากนะแล้วผมถืออย่างเงี้ยกดวิ่งนะ สั่นเลยเห็นไหมถือว่าแบบแต่แรงสมควรนะครับก็ได้ตั้งยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงมันแรงได้ไงใช่ไหมล่ะอ่า โอเคนะครับโอเคเลยนะ ได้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 ถือว่าแรงดูทรงแล้วโหดใช้ได้นะครับเพราะว่าเป็นรถวิบากด้วยแหละผมคิดว่ามันน่าจะสามารถผ่านอุปสรรคต่างๆนานาได้หมดเลยนะเอาดูคร่าวๆนี้ก่อนนะว่าจะผ่านมือผมไปได้ไหมนะเอาดูนะ ว้าว ว้าวเห็นไหมครับดูว่าใช้อีกทีครับ ว้าวรถเต้นระบำครับ <laughs> แล้วก็ไปต่อได้ด้วยเนี่ยโอ้โห ว้าวเฮ้ยเอาทีเอาทีชอบรถเต้นระบำ วุบวุบอ้อเออจะตายไหมเนี่ย เออเจ๋งเจ๋งเจ๋งผมว่าเราต้องไปเล่นข้างนอกครับน่าจะมันน่าดูครับไปเราไปทดสอบวิ่งเล่นข้างนอกกันเดี๋ยวครับว่ามันจะเป็นยังไงวู้อ่านี่ครับและนี่คือลานเล่นรถบังคับของผมเองนะครับก็จะเป็นสนามหินนี่กว่าเรียกว่าเป็นหินมันไม่ใช่หญ้านะก็เป็นหินทั้งหมดนะครับซึ่งรถคันนี้เป็นรถวิบากผมว่าไม่น่ามีปัญหานะตรงนี้เดี๋ยวผมไปตัดแต่งที่หน่อยอาจจะเอาแบบพวกสิ่งกีดขวางเยอะๆพวกไม้พวกอะไรมาแล้วลองเล่นดูวิ่งวนนี่แหละครับเพราะว่ามันไปไกลสามสิบเมตรที่บอกครับตรงนี้สบายเหลือเฟือครับเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับผมขอไปตัดสนามแป๊บหนึ่งนะครับ
Six months later.
อ่ะมาครับเรามาดูที่สนามของเรากันก่อนครับนี่ตัวนี้ครับคือจุดออกตัวรถนะครับอยู่ตรงไหนดูไปเลยนี่ครับจุดออกตัวรถครับแล้วก็ไปครับวิ่งต่อไป แอขึ้นในกระโดดครับปุ๊บแล้วก็ต่อไปครับจะเป็นเหมือนแบบพวกรากไม้ต้นไม้แบบเล็กๆเล็กๆที่ผมวางวางไว้ลองดูนะครับว่าเจอพวกกิ่งไม้ใหญ่ๆพวกเนี้ยมันจะข้ามไปได้หรือเปล่าอ่ะเนาะอ่าประมาณนั้นนะครับลองเล่นคำๆเล็กๆดูเนาะก็เนี่ยคือผมมาถ่ายอยู่บนระเบียงบ้านชั้นสองครับเพราะผมอยากทดสอบว่าไกลๆอย่างเงี้ยมันจะได้หรือเปล่าครับเพราะเขาบอกว่าได้สามสิบเมตรนะขนาดนี้แบบไม่ถึงสิบเมตรเลยลองดูว่าสัญญาณมันจะไปถึงหรือเปล่าจะติดขัดตรงไหนหรือเปล่านะครับไม่ใช่หรอกจริงๆแล้วร้อนกลัวร้อนอยู่ข้างบนสบายเอออ่ะไปเราลองวิ่งกันดูนี่ผมลองขยับล้อให้ดูก่อนครับจึ๊กจึ๊กได้อยู่เห็นไหมอ่าถึงโอ้ถึงถึงอ่าโอเคไปอย่างนั้นพร้อมแล้ว
อืมร้อนมาก อืม
เราลุยกันเลยครับดูครับขึ้นทางกระโดดไปเริ่มอ่า ว้าวอ้าว
นี่คือคนบังคับนะ
กลับมาใหม่กลับมาใหม่กลับมาใหม่ โอ้วิ่งแรงมากกับพื้นเป็นรอยเลยเอามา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  โอเคโอเคเบี้ยวเบี้ยวเบี้ยวไปไปไปเอ้ย เดี๋ยว มันยากอย่างนี้การควบคุมเนี่ย
เอาเอาเอา
เออเอามาเอามาเอามากลับมากลับมา โอ้ยคือมันค่อนข้างลื่นนะ
เอามามาแล้ว
ฮึบไอ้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 ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาอีกทีอ่ะผมวิ่งตรงขึ้นไปเลยแล้วกันนะ ไปเออเรียบร้อย ทำไมรีโมทเขาไม่ทำระบบแบบกดปุ๊บมันพลิกกลับได้มั่งนะเหมือนอย่างสถานการณ์อย่างเงี้ยทำไงก็ต้องลงไปเก็บใช่ไหมโอเคไปเดี๋ยวเขารอตรงนี้บีไปเก็บก่อนเลย
ลงไปเก็บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาถ่ายให้
เอาละ โอเค อ่ะเอาใหม่อีกรอบมาดูกัน ไป โอ้ เวลามันเลี้ยวกลับมันเหมือนแบบล้อมันฟรีเลยนะ เหมือนดริฟต์อะ ไปดิ ไปไปไหนนี่ ไป เข้าป่าแล้วคือเอาจริงนะผมก็ยังไม่ได้คล่องเรื่องการบังคับวิทยุมาก
อ๋อดูดูก็รู้ <laughs> ดู
อ๋อรู้เหรอรู้ว่าไม่รู้ ฮึบนี่มากระโดดได้
ดูก็รู้
มานี่มามาปึ๊บไอ้กระโดดครับโอ้โห มาขึ้นกล่องนี้ปึ๊บโอ้โหถ้าคนบังคับไม่เป็นจะกลับมาจอดดริฟต์สวยๆอย่างนี้ได้ไงจะบ้าเหรออ่าเอาใหม่กับแท่นนี้กระโดดยังไม่พ้นเลยเนี่ยไปไป
อื ม
วับเย้ไป
อุ้ยอ่ะ
อ่ะ ว้าว เย้
อุ้ยอ่ะ
ไปเข้าพงหญ้าวุบ ไม่มีอะไรทำหยุดยั้งได้ครับ ปึ๊บไม่ไปต่อคันนี้เอ้ยไปต่อนี่วุบอ้าวไม่โดนอันสุดท้ายเออมานี่มานี่มานี่ดิอย่าเบี้ยวดิอึ๊บโอ้โห โอ้ เป็นไงโอ้ยเจ๋วมากอ่ะขอโดดชอบดึงชอบวุบปู้ว้าวเขาบอกสามสิบเมตรใช่ไหมเราลองดูนะไปให้สุดตรงนู้นเลยเขาถึงไหม
อืม
ไป โอ้โหเฮ้ยไกลมากจริงอ่ะ
อืม
ตรงนั้นยังถึงเลยอ่ะนี่ไปต่อได้เลยเนี่ยเห็นปะเห็นไหมยังบังคับได้อยู่เลยอ่ะ ว้าว
อ่ะแล้วรถบังคับปกติกี่เมตร
เหมือนคันก่อนอันนี้ที่เราเคยเล่นจำได้ไหมแบบไปสุดรุ่นมันก็เริ่มแบบไม่ค่อยสัญญาณมันขาดขาดแล้วกดกดไม่ค่อยไปแล้วตัวนี้ไม่มีปัญหาเลยอ๋อ
อืม
ที่อย่างนี้ใช้ไปจ่ายตลาดได้เลยนะเนี่ยทำจ่ายตลาดเนี่ย
อืม
กันโควิดไง
อ๋อ
เรียบร้อยเลย อ่ะเป็นประมาณนี้นะครับกับการเล่นจริงอ่ะทีนี้เราลองพุ่งทางตรงอย่างเดียวเลยดูว่ามันไปความแรงเนี่ยสุดเท่าไหร่นะเขาว่าได้ยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ว่าตรงนี้พื้นมันเป็นหินมันเป็นดินซะเยอะอาจจะไม่ได้เร็วเท่านั้นแต่ลองดูนะตรงอย่างเดียวเลยไม่ต้องเลี้ยวไม่ต้องอะไรดูความแรงของมันไปสุดแค่ไหนไป โอ้
นี่คือตรงเหรอ
มันเลี้ยวไปตามร่องหินแกเนี่ยหรอไหมเวลามันโดนหินมันก็เบี้ยวเลี้ยวอย่างเงี้ย เท่าที่ดูด้วยสายตานะไม่น่าถึงความเร็วไม่น่าถึงยี่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนที่บอกมันต้องเป็นพื้นเรียบๆอาจจะเป็นพื้นปูนพื้นซีเมนต์อะไรอย่างนี้นะครับแต่ก็เนี่ยแหละครับถือว่าโอเคนะการเล่นเห็นไหมผ่านดูแบบล้อเลอะเทอะหมดเลยครับเพราะมันเป็นรถวิบากนะครับอ๋อเจ๋วเจ๋วเจ๋วเย้ และนี่นะครับก็คือความเฟี้ยวของรถบังคับวิทยุ Eachine อี เอ ที สิบสาม นะครับ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ารุ่นเขาอ่านว่า E หรือว่า อี เอ ที เฉยๆแต่ว่าถ้ามัน E มันก็คงแปลกๆผมอ่านว่า อี เอ ที สิบสาม แล้วกันนะครับ ก็จะอยากซื้อบ้านนะครับ ลิงก์ใต้วิดีโอของผมนะครับปุ๊บเข้าไปจะเจอหน้าอย่างนี้ครับ ราคาอย่างนี้เลยครับ น่าจะเห็นนะครับว่ารถตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับในๆจะซื้อรถเล่นสักคันหนึ่งแล้วนะครับและมีงบอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ตัวนี้แหละครับคือคำตอบครับวิ่งสุดไปได้ตั้ง ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะ สุดติ่งกระดิ่งแมวมากครับขอบคุณทาง Banggood อีกครั้งนะครับที่สนับสนุนของดีๆแบบนี้มาให้ผมมาแนะนำเพื่อนๆต่อนะครับวันนี้มีที่นะครับไม่พูดมากแล้วอยากมาเล่นต่อครับกำลังสนุกเลยครับงั้นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเราดูว่าครั้งหน้าผมจะหาของสุดเฟี้ยวอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะครับขอตัวไปเล่นก่อนนะครับไม่ไหวแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับไปเลยลุยเอ้ยเดี๋ยวตกโต๊ะเดี๋ยวพัง <laughs> เร็วแค่ไหนก็สู้พี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง <laughs> ว้าว